สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร บริหารงานโดย นางสาวกิติยาโพลสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเต่างอย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ทุกวันจันทร์ของเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ร่วมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจพิษภัยของบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยมีนายชูศักดิ์ ร้อยพิลา กรรมการสถานศึกษา เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร นางโชติกาภาคภูมิ และนางสาวสิริพรวงศาเนา เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนโครงการสำคัญของกรมการปกครองการจ้างงานเครือข่ายอาชีพ ขยายช่องทางการตลาด ณ หอประชุมอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร งานเทียบระดับ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร ร่วมกับคณะครูโรงเรียนท่านารายวิทยาทำการทดสอบระบบเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องคอมพิวเตอร์โรงเรียนท่านารายวิทยา วันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองสกลนคร รายวิชาภาษาไทย โดยมีนายสายันเมืองทอง กรรมการสถานศึกษา เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองสกลนคร รายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยมีนายสมเกียรติคำทเนศ ประธานกรรมการสถานศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการ ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสำหรับนักศึกษา สกร ระดับอำเภอเมืองสกลนคร รายวิชาภาษาอังกฤษ โดยมีนายชูศักดิ์ร้อยพิลา กรรมการสถานศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการ ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางอุมากรนามวงชัย และนางสาวละไมพรคำแก้ว ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติอาสาสมัครสภากาชาดไทย โล่ส่งเสริมกิจการของสภากาชาดไทย และร่วมงาน Spirit of Success เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา สำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาดสภากาชาดไทย สอง มิถุนายน ณ ศาลาพระเกี้ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวสกุลตราศรีลาแสง ตำแหน่งบรรณารักษ์ และนายวิรัตเลื่อมใสสัตย์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานห้องสมุด เข้าร่วมโครงการสัมมนาเครือข่ายบริการการศึกษา มสท ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวกิติยาโพลสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเต่างอย รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร พร้อมบุคลากร งานส่งเสริมการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ ประชุมร่วมกับ สพป.สกลนครเขตหนึ่ง สพป.สกลนครเขตสอง สพป.สกลนครเขตสาม และสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบเอ็ด แนวทางขับเคลื่อนนโยบายเครดิตแบงก์และการสอบเทียบระดับวัดความรู้ด้วยระบบ อี แกส ณ ห้องประชุมโคสิต โคสนสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนสำหรับนักศึกษาสกร ระดับอำเภอเมืองสกลนคร รายวิชาคณิตศาสตร์ โดยมีนายสายันเมืองทอง กรรมการสถานศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการ ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักศึกษาสกร ระดับอำเภอเมืองสกลนคร พร้อมจัดพิธีไหว้ครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชูศักดิ์ร้อยพิลา กรรมการสถานศึกษา ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการ ณ หอประชุมทองสันอุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีนายสมเกียรติคำธเนศ ประธานกรรมการสถานศึกษา ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางลัดดาเลิศวิเชียร และนางสาวสิริพรวงศาเนา ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าอบรมโครงการขยายผล และเผยแพร่นวัตกรรมด้านอาชีพ ส่งเสริมผู้เรียนศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรการพัฒนากระบวนการชงและพัฒนาหลักสูตรกาแฟ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้กับผู้เรียนในค่ายทหาร รายวิชาวิทยาศาสตร์ ณ ห้องประชุมกรมทหารราบที่สาม รายวิชาภาษาอังกฤษ ห้องประชุมอาคารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า และรายวิชาคณิตศาสตร์ ณ ห้องประชุมกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สาม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางอุมากรนามวงชัย และนางสาวรัตนาหลุ่มโสม ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้ารับการอบรมโครงการพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับครูสกร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสวิตา สถาบันการศึกษาและพัฒนาต่อเนื่องสิรินธร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองสกลนคร โซนหนึ่ง โดยมีพระครูสุทธิธรรมธาดา วัดศรีทอง เจ้าคณะตำบลดงชน เขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดโครงการ ณ วัดป่าบูรพาราม ตำบลดงชน อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สำหรับนักศึกษา สกรระดับอำเภอเมืองสกลนคร โซนสอง โดยมีนายธีรยุทธ์ส้มแป้น กำนันตำบลพังขว้าง เป็นประธานเปิดโครงการ ณ วัดป่าพังขว้างใต้ ตำบลพังขว้าง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดโครงการสืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อพัฒนาชีวิตที่ยั่งยืน สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองสกลนคร โซนหนึ่ง ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดโครงการสืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อพัฒนาชีวิตที่ยั่งยืน สำหรับนักศึกษา สกรระดับอำเภอเมืองสกลนคร โซนสอง ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีนางสาวกิติยาโพลสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเต่างอย รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการ และได้รับเกียรติจากนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร มอบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้ารับการอบรม วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการ Learn to Earn สร้างงาน สร้างรายได้ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และนำความรู้ไปประกอบอาชีพ มีฐานเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง การทำขนมไทย ข้าวต้มมัด สอง การทำพวงกุญแจจากฝาขวดน้ำพลาสติก สาม การทำเวียนไม้ไผ่เก็บใบไม้ โดยได้รับเกียรติจากนายชูศักดิ์ร้อยพิลา กรรมการสถานศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการ ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร นำโดยนายชูศักดิ์ร้อยพิลา กรรมการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักศึกษา สกร ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ร่วมเดินรณรงค์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประกาศเจตนารมณ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคน ตระหนักและร่วมกันรวมพลังเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้แนวคิด Stop Drug Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดโครงการพัฒนาสุขภาวะ กาย จิต ปัญญา สังคม สำหรับนักศึกษา สกร ระดับอำเภอเมืองสกลนคร เพื่อให้เข้าถึงความรู้และความเข้าใจที่นำไปสู่การปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมตนเอง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข โดยมีนายชูศักดิ์ร้อยพิลา กรรมการสถานศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการ ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สเต็มศึกษา เพื่อบูรณาการความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เพื่อให้ความรู้และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริง โดยมีนายสายันเมืองทอง กรรมการสถานศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการ ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยที่ดี สำหรับนักศึกษาสกร ระดับอำเภอเมืองสกลนคร เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยมีนายสมเกียรติคำธเนศ ประธานกรรมการสถานศึกษา เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสร้างจิตสำนึกจิตอาสา ตามพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ ณ วัดบ้านนานกเขา ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร